หลายคนนอนหลับและกรน คิดว่ามันเป็นปัญหาเล็กน้อย แต่ไม่ใช่ ข่าวดีของคนนอนกรน ดูปัญหาการนอนกรนของเขา ร้ายแรงอยู่แล้ว ดังจนเพื่อนบ้านได้ยิน ตื่นนอน ง่วงนอนในระหว่างวัน การนอนกรนเป็นรูปแบบหนึ่งของการนอนกรน ปล่อยไว้จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ คนกรน ให้เราช่วย ฉันสอนหนึ่ง วิธี ถ้าคุณไม่สนใจฉันจะไม่ห้ามคุณ ท้ายที่สุดแล้วผู้ที่มีปัญหาในการนอนกรน คือคุณไม่ใช่ฉัน ฉันพูดหลายครั้งแล้ว นอนกรน ส่งผลกระทบต่อครอบครัว ตื่นกลางดึก คุณภาพการนอนหลับไม่ดี ปากแห้งในตอนเช้า ความง่วงในเวลากลางวัน นี่คือสัญญาณทางเดินหายใจของคุณ อย่าผัดวันประกันพรุ่งและเพิกเฉย นี่ไง สเปรย์ขวดเล็กสีขาว เพียงฉีดเข้าจมูก ส่วนผสมของเอเซนส์จะแทรกซึมทีละชั้น บรรเทาอาการกรน รักษาอาการนอนกรนที่บ้าน ไม่ต้องเสียเงิน ใช้งานง่ายไหม คุณสามารถลองด้วยตัวเอง